พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2560 ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมทูลถามปัญหาธรรม ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ในดินแดนธรรมแห่งหนึ่ง ที่ปรากฏขึ้นมา เมื่อพระองค์ท่านทรงเมตตา เสด็จลงมา ด้วยญาณบารมี สว่างเจิดจ้า ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อไปในดินแดนทิพย์นั้นแล้ว จึงได้ก้มกราบนอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน พร้อมทั้งทูลถาม ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา คนที่เขาเกิดมา พร้อมกับกรรมวิบาก ที่เป็นกรรมไม่ดีนะเจ้าค่ะ ส่งผลตามเขามาเกิดด้วย ค่อนข้างมาก ก็เลยมีวิบากกรรมเหล่านั้น คอยตัดรอนตัดทอน การสร้างและการทำความดีของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะตั้งใจทำความดีแล้วกี่ครั้งกี่รอบ ก็จะยังคงมี วิบากกรรมนั้นคอยกีดขวาง ให้เขาต้องคอยท้อใจ ทุกข์ใจ บางครั้ง ก็รู้สึกเหมือนจะพ่ายแพ้ กับอุปสรรคเหล่านั้น เพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักเหลือเกินนะเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเมตตา แสดงธรรมคลายทุกข์ ให้กับดวงจิต ที่มีสภาวธรรมเป็นเช่นนั้น ซึ่งจะยกตัวอย่างดวงจิต หนึ่งดวงให้ชื่อสมมติว่าโยมไก่ โยมไก่ เป็นคนที่ตั้งใจทำความดี แต่ด้วยวิบากกรรมเก่านั้น ส่งผลมากีดขวาง เลยทำให้เข้าถึงความดี ได้ค่อนข้างยาก แต่ก็ยังตั้งใจใฝ่หาอยู่นะเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรง เมตตา ชี้ทางสว่างด้วยเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย คนที่เกิดมาแล้ว ยังรู้จัก ทำความดี ยังรู้ว่าต้องดิ้นรนขวนขวายความดี เพียงแต่ว่า มีอุปสรรคมากมายเหลือเกิน ที่ส่งผลมาจาก วิบากกรรมเก่า มาตัดรอน คนที่เป็นเช่นนั้น ไม่ใช่เรื่องยากหรอกลูก ที่จะแก้ไข เช่นสมมุติ ดวงจิตของโยมไก่ โยมไก่ ก็รู้ตัวแล้วไม่ใช่หรือ ว่าตนนั้นมีหนี้กรรมเยอะ หนี้กรรมนั้น ก็เลยตัดรอนตัดทอนความดี กีดขวางหนทางการสร้างคุณงามความดีของตน เลยทำให้ไม่ได้รับความสำเร็จ หรือกว่าจะได้รับนั้นมันยากเย็น โยมไก่เอ๋ย ลูกก็รู้และเข้าใจแล้วนี่ลูก ว่าเหตุที่ทุกข์ยากลำบากเช่นนี้ เป็นเพราะวิบากกรรมเก่า นั้นมากและกีดขวาง รู้ตัวและดีแล้วลูกเอ๋ย เมื่อเรารู้ตัว เราก็จง อย่าพ่ายแพ้ อย่าตกเป็นทาส ของสิ่งไม่ดีอีก หนี้เก่า ยังต้องใช้หนักขนาดนี้เลยลูก แล้วถ้าเรายอมพ่ายแพ้ล่ะลูกเอ๋ย เราจะต้องใช้ไปอีกนานเท่าไหร่ หนี้เก่า ก็ยังต้องใช้มากมายขนาดนี้เลยลูกเอ๋ย แล้วถ้าเกิดว่าเรายอมพ่ายแพ้ ตกเป็นทาส ของกรรมวิบากเก่าเอ่ย ของกิเลสและตัณหาเอ่ย เราจะต้องใช้ไปอีกนานเท่าไหร่ลูกเอ๋ย เหมือนคนที่เป็นหนี้ ก็รู้อยู่แล้วนี่ลูก ว่าที่ทุกข์ยากลำบากเช่นนี้ ก็เพราะว่าเราเป็นคนติดหนี้ หามาได้เท่าไหร่ ก็ต้องจ่ายเจ้าหนี้เข้าไป เช่นเดียวกัน กับการทำความดี ไม่ว่าเราจะทำเท่าไหร่ ก็เหมือนยังไม่เห็นผล เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำเท่าไหร่ ก็ใช้หนี้เก่าไปก่อน ลูกเอ๋ย จงอย่าคิดเลยลูก ว่าการทำความดีนั้น ไม่เห็นผล ไม่ได้อะไร การทำความดีของลูก ได้อยู่แล้วละลูก ได้จ่ายหนี้เก่าเข้าไปบ้างเอ่ย และที่สำคัญ ก็คือ ได้หยุดตนไม่ให้สร้างกรรมชั่วเพิ่มอีก ก็ดีแล้วไงลูก ได้ใช้หนี้เก่า ได้หยุดการสร้างหนี้ใหม่ จงทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆเถิดลูก แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง โยมไก่เอ๋ย อย่าเพิ่งท้อใจเลยลูก เพราะว่าตราบใดก็ตาม ที่ยังไม่ถึงซึ่งความเป็น องค์พระอรหันต์ ตราบนั้นแปลว่าเรา ยังไม่เป็นคนดีพอ ไม่ว่าเราจะดีแล้ว ก็ต้องทำให้ดีต่ออีก คนเรานะลูก เมื่อคิดว่าตนทำดีแล้ว ทำดีมากแล้ว มันจะทำให้ตน ตัดทอนความดี ที่ควรจะทำเพิ่มไปอีก มันจะทำให้ตนนั้น ขาดโอกาส ลุ่มหลงในความดี เพียงเล็กน้อยที่ตนทำอยู่ ลูกเอ๋ย ตราบใดที่ยังไม่เป็นองค์พระอรหันต์ จะเรียกว่าทำดีที่สุดแล้วไม่ได้ลูก ฉะนั้น ไม่ว่าจะทำดีมาแค่ไหน จะพยายามขวัญขวาย ดิ้นรนมาแล้วเท่าไหร่ ก็ต้องทำดี เพิ่มเข้าไปอีกเรื่อยๆ และจงจำไว้เสมอว่า กฎแห่งกรรม เป็นสิ่งที่ไม่เคยลำเอียง ให้กับใครเลย กรรมใดที่ตนไม่ก่อ กรรมนั้นจะไม่ส่งผล มาเกิดที่ชีวิตของตนลูกเอ๋ย ฉะนั้น เมื่อตน ได้รับผลของกรรม อุปสรรคกรรมวิบากมากมายกีดขวางนี้แล้ว ตนก็รู้แล้ว ว่าการทำไม่ดี การตกอยู่ใต้อำนาจ ของสิ่งที่ไม่ดีนั้น เป็นเช่นไร ต่อจากนี้ไป ก็ให้เข้มแข็ง ในการทำความดี ทำดี ย่อมได้รับผลลูก เพียงแต่มีหนี้เยอะ ก็จ่ายไปก่อนแค่นั้นเอง จงมุ่งมั่นตั้งใจทำต่อไป อย่าท้อใจลูกเอ๋ย ความดี ของลูก บุญเก่า บุญที่สั่งสมมาก็ย่อมต้องมี ลูกถึงรู้จัก การประพฤติปฏิบัติธรรม การที่จะขวนขวาย ทำความดีด้วย ถึงแม้จะมีวิบากกรรม มีสิ่งไม่ดีกีดขวางมากเท่าไหร่ ลูกก็ยังรู้จัก การทำความดี มุ่งหน้าตั้งใจ ทำไปเถิดลูกเอ๋ย ไม่นานนักหรอกลูก ก็จะชนะ สิ่งไม่ดี ทั้งหลายได้ พยายามทำความดี ตามพละกำลังสติปัญญา ความรู้ความสามารถของตน ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยลูก เมื่อเรารักษาศีล ได้กี่ข้อ เราก็รักษาไปตามที่เราทำได้ ถ้าเกิดว่าเรา เพิ่มขึ้นมาได้ เราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ทีละข้อสองข้อ แล้วค่อยๆทำไป เช่นสมมติว่า อยากจะรักษาศีลห้าให้ได้มาก แต่พยายามเท่าไหร่ ก็เหมือนจะทำไม่ได้ เราก็อย่าคิดว่าไม่ทำลูก รักษาสักสองข้อสามข้อ สี่ข้อที่เราทำได้นั้น ให้ดีให้บริสุทธิ์ แล้วเราก็จะมีบุญ จากตรงนั้น ส่งผลให้รักษาศีลได้มากเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีสมาธิ ที่จะทำให้ตนสงบได้นาน เราก็พยายาม ฝึกทำเท่าที่เราพอจะทำได้ ค่อยๆทำไปลูกเอ๋ย แต่อย่าคิดว่า ท้อใจแล้ว ทำเท่าไหร่ ก็เหมือนจะไม่ได้ผล อย่าคิดเช่นนั้นลูกเอ๋ย ทำไปเถิดลูก ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย ดีกว่าปล่อยให้ตน จมอยู่กับหนี้บาปหนี้กรรม จมอยู่ กับกิเลสและตัณหาตกเป็นทาสของมัน ตลอดไป โยมไก่เอ๋ย รู้จักตั้งใจทำความดี ก็ดีแล้ว ตั้งใจตั้งมั่นเอาไว้ก่อนลูก แล้วค่อยๆทำไปทำไป เมื่อถึงเวลา ทุกอย่าง ก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง ทำจิตใจของตน ให้เข้มแข็งในความดีลูกเอ๋ย ทำดีไป ยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมดละลูก ว่ามันจะเป็นผลแบบไหนยังไง ทำไป รู้แต่ว่าต้องทำดี ละเว้นต่อความชั่วให้ได้ เท่านั้นก็พอลูก บางคนเกิดมา พร้อมหนี้กรรมหนี้บาป เขาก็ยังไม่รู้เลยลูกเอ๋ย ว่าเขานั้นเกิดมาพร้อมหนี้กรรมหนี้บาป เขาก็ยังจมอยู่อย่างนั้นแหละลูก อย่างน้อย ลูกก็ยังรู้ตัว บางคนเกิดมา มีบุญส่งผลให้ชีวิตสุขสบาย ทำอะไรอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่ว่าเขา ก็ไม่มีบุญข้างใน จิตใจของเขากลับลุ่มหลงอยู่กับสิ่งที่มี ลุ่มหลงอยู่กับลาภสักการะ ลาภยศสรรเสริญต่างๆ ทรัพย์สินเงินทองที่ตนมีอยู่ จนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้จักขวัญขวายทำความดีก็มีอยู่มากในโลก ฉะนั้น อย่าทุกข์ใจเลย ถึงแม้ว่า เหตุปัจจัยภายนอกต่างๆองค์ประกอบหน้าที่การงานฐานะ ไม่มีอะไรมากมาย ก็ไม่เป็นไรลูก ขอเพียงแค่ให้เรารู้ ผิดชอบชั่วดี เราชั่ว เราก็ยังรู้ว่าเรายังทำชั่ว เราไม่ดี เราก็ยังรู้ตัว ว่าเรายังไม่ดี และก็กำลังพยายาม ทำความดีอยู่ ก็ดีแล้วนี่ลูก ทำไปเถิดลูกเอ๋ย แล้วสักวันหนึ่ง ลูกก็จะถึง จุดมุ่งหมาย คือความดีอันสูงสุด ที่ลูกนั้นปรารถนา ที่จะไป บางคน ทำไม่ดี ก็ยังไม่รู้ตัวเลย ว่าตนทำไม่ดี ยังไม่รู้ว่าดีคืออะไรชั่วคืออะไร ยังลุ่มหลงในตนในตัวอยู่ ลูกเอ๋ย จงทำดีไปเถิด อย่าคิดมากเลย อย่าท้อใจเลย ความดีเท่านั้นแหละลูก ที่จะทำให้ชีวิต เป็นสุขสงบ ความดีเท่านั้นแหละลูก ที่จะให้แสงสว่าง ให้กับชีวิตของลูก โยมไก่เอ๋ย ในอดีตนั้นมีกรรมวิบากเก่า ที่เคยทำให้ผู้อื่น เป็นทุกข์ทรมานกายและใจ เคยมีวิบากกรรมเก่า ที่เคยทำให้บุคคลผู้อื่นนั้น เขาอาฆาตจองเวรกับเรา ในชาตินี้เกิดมา เราก็เลยยังคงต้องใช้คืนเขา แต่ตั้งใจทำดีไปเถิด นี่เมื่อใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ต้องมีวันหมด การทำความดี ย่อมฝึกฝนจิตของตน ได้อยู่ตลอดเวลา ความทุกข์ยากลำบาก จะทำให้ลูกเห็นเหตุของทุกข์ เข้าใจในทุกข์ ความทุกข์ทรมาน จะนำพาให้ลูก ออกจากความทุกข์ทรมานนั้นได้ลูกเอ๋ย ทำความดี ก็ดีแล้ว และก็จงตั้งใจ ทำดี ต่อไปเรื่อยๆ อย่าพิจารณาเลย ว่าชีวิต มันมีอะไรเพิ่มหรือน้อยลง จงพิจารณา ที่จิตของตนเถิด ว่ากิเลสและตัณหานั้น มันมากหรือน้อยลง ความหลง ความโลภและความโกรธ ยังมีอยู่มากหรือเปล่า ความอยาก และไม่อยากคือตัณหานั้น ยังมีมากหรือเปล่า ค่อยๆทบทวน และค่อยๆทำความดีไป ไม่รวยในทางโลก ไม่รวยในทางธรรม สร้างในทางโลกก็ไม่สำเร็จ เข้าสู่ทางธรรม สร้างบารมีในทางธรรม ก็เหมือนจะ ได้เล็กน้อยเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็รวยความตั้งใจ อย่างน้อยก็รวยความคิดดี อย่างน้อยก็รวยการทำดี ก็ดีแล้วนี่ลูก สั่งสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทุกอย่าง ก็จะดีขึ้นเอง ทำเช่นนั้นอย่างนั้นแหละลูกเอ๋ย ลูกก็จะได้รับ กับสิ่งที่ดี คนทุกคนดวงจิตทุกดวง ที่ถูกกิเลสและตัณหาครอบงำอยู่ ก็ล้วนแล้วแต่ มีวิบากกรรมเป็นของของตน จะมากจะน้อยแล้วแต่รอบแล้วแต่ ภพชาตินั้นๆแล้วแต่กรรมวิบาก ที่ตนทำส่งผลมา ทุกคนตก แล้วก็สามารถขึ้นมาได้ ทุกคนขึ้นมาได้แล้วก็ตกได้เหมือนกัน ถ้าประมาท กับการใช้ชีวิต ลูกเอ๋ย เชื้อของกิเลสและตัณหานั้น มันงอกงามได้ตลอดเวลา มันเจริญเติบโต ได้ตลอดเวลา ฉะนั้น ทางที่ดี คือรู้จักทำดี เพื่อล้างกิเลสตัณหาออก นั่นแหละ ดีที่สุดแล้วลูก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า องค์พระอรหันต์เจ้า ก็ล้วนแล้วแต่เคยมี กรรมที่ไม่ดี กีดขวางทั้งนั้นแหละลูก แต่ถ้าทำดีด้วยความเข้มแข็ง ย่อมพบกับชัยชนะในที่สุด เพราะทุกดวงจิตก็ล้วนและแต่เคย ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา แล้วก็สร้างกรรมไม่ดีไว้มากมาย แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจเท่านั้น ที่นำพาให้ชนะได้ ในวันนี้ ลูกเอ๋ย จงตั้งมั่นทำดีไปเถิด ชัยชนะรอคอยลูกอยู่แล้ว หากลูกทำไป โดยไม่ท้อถอย ทำไปโดยที่ไม่หยุดทำความดี จงทำดี ละเว้นความชั่ว และจงจำไว้ว่า ตราบใดที่ลูกยังไม่เป็นอรหันต์ แปลว่าลูกยังไม่ใช่คนดีที่สุด แปลว่าลูกยังไม่ได้ทำดี อย่างที่สุด ยังไม่จบกิจในการทำดี ยังคงต้องทำความดี ตลอดไป จำไว้เช่นนั้น แล้วก็ทำความดีต่อไปเถิด
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่โปรดเมตตาแสดงธรรมคลายทุกข์ ให้กับญาติธรรมทั้งหลาย ที่มีสภาวะธรรมคล้ายคลึงกับโยมไก่ ได้ฟังทำความเข้าใจเจ้าค่ะ เข้าใจแล้วว่าการที่มีกรรมวิบากมาก ไม่ว่ามันจะมากเท่าไหร่ มันจะกีดขวางเราเพียงใด ไม่ต้องไปสนใจกับมัน ให้ตั้งใจทำความดีอย่างเดียว ยึดหลักการทำความดีอย่างเข้มแข็งอย่างเดียว ใช้ไปเรื่อยๆ ทำความดีไปเรื่อยๆ เราก็ย่อมถึงจุดมุ่งหมาย เปรียบเสมือนทางเส้นหนึ่งที่เราจะเดินไป ไม่ว่ามันจะทุกข์ยากลำบากเพียงใด ขอเพียงแค่ให้เรานั้นไม่หยุดเดิน เราก็จะไปถึงจุดมุ่งหมายในที่สุด กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำธรรมนี้ไปเผยแผ่ ให้แก่ทุกคนได้พิจารณาและประพฤติปฏิบัติตามเจ้าค่ะ สาธุ